ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขนะฮะ กรณี flashdrive ของเราเนี่ย โดนไวรัสบังไฟล์หรือไวรัสซ่อนไฟล์นะครับผมอ่าเสียบ flashdrive เข้าไปเลยนะครับในที่นี้มาดูกันนะครับผม เสียบ flashdrive ปั๊บเข้าไปดูที่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับผม อ่า open ไปเลยนะครับ โอเคปรากฏว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แสดงว่าโดนไวรัสแล้วนะฮะกรณีอย่างนี้อ่าทีนี้เข้าไปดู นะครับ นี่นะครับแต่ในใน flashdrive ของเราเนี่ยมันมี การใช้งานนะครับมันมีข้อมูลอยู่นะครับแต่เมื่อเราเปิดแล้วปั๊บ ปรากฏว่าไม่เจอข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการกันนะครับอ่าให้เรามาที่ ไอคอนตรงนี้นะครับ ไอคอน Windows ตรงเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึง ไอคอน Windows ตรงเนี้ยนะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะฮะ C นะฮะ M D นะครับแล้วก็กด Enter เลยนะครับอ่าทีนี้ ทีนี้มันจะมีหน้า DOS ขึ้นมานะครับนี่คือหน้า DOS นะฮะ ดำๆหน่อยสีหน้า DOS ทีนี้เราก็ไปดูนะครับว่าไดเราเนี่ย มันจะขึ้น ไดไหนนะฮะ นี่เป็นได H นะกรณีนี้นะได H ครับผมอ่าทีนี้เราก็มาพิมพ์ ตรงนี้เป็น
ตายก่อน
ชื่อเป็น H นะฮะ
เอ๊ะมันมันมันไป เฮ้ยเรื่องต่อเรื่อง ผมซื้อฟัง
H นะฮะ
ไม่รู้
ก็กด enter นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์คำสั่งลงไปนะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ
เล่นตานี้จบก่อน เขาให้เล่นห้าตา
ก็ ครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อพิมพ์เสร็จปั๊บ ก็กด enter โอเคครับอันนี้เครื่องกำลังหาอยู่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ย่อไปก่อนไปดูข้อมูลเรามาอย่างนะครับผม เปิดดูนะครับ อ่า เข้าไปดูนะฮะ โอเคครับผม มาแล้วนะครับข้อมูลเรามาแล้วใช้งานได้แล้วครับ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ